ครับปลาช่อนอ่างเก็บน้ำนะครับผมตีขึ้น หญ้านู่นนะครับลากลงมา กัดนะครับผม นี่นะครับช่อนอ่าง กัดยักษ์ยางแก้คันนะครับผมสี ทองนะครับผมนี่นะครับ ติดขอเดียวนะครับผม ส่งไม่ทันนะครับผม กัดแล้วมันวิ่งเลยก็ ตัดสินใจวัดได้เลยนะครับผมวัดดวง โอเคครับฝากผลงานด้วยนะครับ <coughs> ยักษ์ยางแก้คันนะครับผม สีทองครับผม สุดยอดมากๆครับ ขึ้นอีกตัวครับ